โอ้ รถหล่อครับ เดินตามรถหล่อเลย โอ้ ถอยได้ฝีมือครับ แม่ หล่อจัดนะครับ โอ้ มีแต่รถหล่อๆ เลยนะครับ เข้ามาอีก แม่ เมื่อกี้เขาเบิ้ลนะครับ ไม่ได้มาดูไม่ทันเมื่อกี้อะ เสียดาย เดี๋ยวให้เขาเบิ้ลให้ <laughs> เดี๋ยวจะให้เขาแบบเบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลให้ฟังนะครับ ให้ FC ได้ฟัง แต่เยอะเยอะมากเลยครับ รถแถวเนี้ยแบบรถหล่อๆ นะครับ 306 ให้ขับแบบเอวอ่อนผมขับไม่ได้หรอก ผมล็อกลูก ยิ่งใช้ยิ่งรวย ถ้ารถเก่าๆ ยิ่งใช้ยิ่งซ่อม <laughs> ยังหล่อเลยครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ผมก็เอามาซ่อมคลัตช์นะครับ รถ โอ้ คนไปนั่งอยู่ได้เลยนั่นน่ะ ลูกพี่ เบิ้ล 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 เบิ้ลโชว์หน่อยลูกพี่ โอ้ แฟด 6 เดี๋ยวผมใส่บ้าง แฟด 6 โอ้โห โอ้ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย แบบตัดอีก โอ้ แรงน่าดูเลยครับ โอ้ อู่วิทย์ โอ้ รถหล่อๆ ครับ แม่ เห็นแล้วใจแทบละลาย บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่า คนเขาชอบแต่งรถ หรือว่าแบบประมาณว่าแบบ ยังไงอะ โอ้ สุดจัด เดี๋ยวตามไปครับ อยู่ที่อู่ช่างใหญ่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับนี่ รถผมก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ โอ้ รถวิ่งแถวนี้เยอะครับ วิ่งทราย วิ่งดิน โอ้ อ๋อ นี่ไงลุงที่แกอยู่มาที่อู่ตอนเย็นไง โอ้ พากันซิ่ง โอ้ มีแต่รถหล่อๆ เลยครับ ถ้ามีเวลามาถ่ายอยู่ไหน โอ้ หล่อเยอะครับ โอ้ โอ้ ดูพากันไปครับ พากันวิ่งเป็นเอาเที่ยวครับ โอ้ แรงจัด แรงจัด ไอ้หลง 24 จะสู้อะไรเขาไหวครับ สู้ไม่ไหวครับ เขาวิ่งจวดจวดเลยครับ ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆ ครับ พากันไปเอาดินตรงไหนเนาะ น่าจะบ่ออยู่ตรงนี้แหละครับ รถเรามันเก่าแล้ว เราก็ขับแบบประมาณว่าไม่ต้องรีบนะครับ เถ้าแก่สั่งว่าขับเรื่อยๆ ฮะ ไม่ให้รีบร้อน ผมก็ไม่รู้ว่าจะจำทางไปบ่อได้ไหมเนาะนี่ เลี้ยวซ้าย หายเลยครับ โอ้ ไปแบบอุตลุดเลย โอ้ บ่อดินครับ ตรงนี้นี่ แถวนี้น้ำขังเยอะครับ แถวนี้นี่มีแต่น้ำเลย อู้ ฝุ่นก็นำครับ ชุดซ่อมหมดไป ซ่อมคลัตช์ตัวบนหมดไป 1,000 กว่าบาท พันเท่าไหร่ 1,500 มั้ง ค่าแรง 500 โอ้ แต่ละคนแถวนี้ โอ้โห แต่ละคนนี่ทำหน้าแบบหน้าบูดหน้าเบี้ยวเลยครับ รถบรรทุกเยอะ <laughs> มีแต่รถพ่วงเลยครับ ดู โอ้ โอ้ นั่นจอดเต็มเลยครับ ดู ไม่ได้ทำนา น่าจะได้เกี่ยวแล้วครับ แถวนี้ก็น่าจะทำนาปรัง ก็ โอ้ เห็นรถหล่ออีกแล้วครับ เห็นรถหล่อ ว่าจะจบเพียงเท่านี้ เห็นรถหล่อ จะให้ดูรถหล่อครับ โอ้ มีแต่สวยๆ เลย รถเก่าๆ ใช้แล้วพัง <laughs> ถ้ารถใหม่ๆ ใช้แล้วรวย โอ้ย รถใหม่ๆ นี่ ใช้แล้วจ่ายงวด ส่งงวด <laughs> ถ้าใครไม่ซื้อสดนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ